ครับ
เออหอมทีเหอะเรียกพี่เด้อ โอ้ ไม่รู้เป็นเด็กน่ารักจริงๆเรียกพี่แต่ว่าต้อง
ครับผม
complain นิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าขอคนที่อาวุโสที่สุด <laughs> อันนี้เป็นคำพูดที่น่ารังเกียจมากเลย
ต้อง ขอโทษครับต้องขอโทษพี่ด้วยครับ
<laughs> เออไม่ถ้าต่อสร้อยสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร
ว่าครับ
เพราะอาวุโสที่สุดแต่ยังคงดูดีที่สุด เออ อย่างเงี้ย
ผมลืมไปครับผมลืมไปครับ
นี่ค่อยน่าฟังอยู่
ครับผม
วันนี้ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วร้องเพลงประจำตัวไปแล้ว
ครับ
ก็ขอร้องเพลงของตัวเองอีกเพียงแต่ว่าอยากให้ตูนร่วมกับพี่
ครับผม
เพราะว่าไม่แน่ว่าต่อไปจะมีวงดูโอ
ออกคู่ฮะ
ต้อยตูน
ขอบคุณฮะ แนวเป็นแนวไหนครับอัลบั้มนี้จะเป็นแนวไหนฮะ
ฮะ ก็คงเป็นแนว บ้าๆบอๆร้องเพลงกับพี่หน่อยนะ
ได้ครับพี่ครับ
ครับเรียกว่าพี่จะร้องไปแล้วก็ ตูนต้องคอยตามนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะคอย
ไม่รู้ เพลงอะไรต้องได้หมดเลยนะ
ได้ครับ
เป็นเพลงของพี่เองนะ
ครับผม เป็นแฟนเหมือนกันครับ
น่า
The Impossible The Impossible ครับ
แฟนใคร เอ้ยหอมทีอะ
สองทีแล้วฮะ
เป็นเด็กน่ารักจริงๆ
เชื่อฟังครับเรียกพี่
รักเพื่อพบแล้วพลัดพราก ไม่เคยคิดจากรักจริงจากใจ รักชั่วนิรันดร์ รักกันเรื่อยไป ดื่มด่ำหรือไทย ไม่คลายใจรักกัน
รักสร้างสวงซึ้งดวงจิต ความรักฝังพิชิตชมผูกพัน รักเราหวานชื่น ทุกคืนทุกวัน ไม่แปรรักปันเปลี่ยนใจไปให้ ใคร
ตัวตายยังรักภักดีต่อเธอไม่หวั่นไหว รักเรืองรองผ่องใส
เอารักฝากโลกลอยลงไว้สิ้นใจ รักยังไม่ตายไม่ตรง
รักปักตรึงถึงพบหน้า ความรักเหนือกว่าคำกวีเอ่ยชม ถึงโลกมาลายสูญตามสายลม ไม่เคยระทม ชื่นชมเพียงรักเดียว